สวัสดีค่ะ ปานะคะ ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดีแหละ น่าจะได้เห็นปาอยู่ในหลาย ๆ งาน แต่วันนี้อยากมาแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะ วันนี้ปามาทำหน้าที่นะคะทำงานในฐานะคณะทำงานของอีนุงตุงนังค่ะ ปัจจุบันคณะทำงานของอีนุงตุงนังนะคะทำงานนะคะช่วยเหลืองานของสวนธรรมใน2ส่วนนะคะ หลัก ๆ เลย 1 คืองานประชาสัมพันธ์ในพิธีการสำคัญต่าง ๆ นะคะ กับอันที่2ค่ะ ก็คือเชิญชวนทุกคนมาร่วมทำบุญซื้อเสื้อกลับไปเป็นที่ระลึกนะคะ ไม่ใช่แค่เสื้อ รวมถึงกระเป๋าแคนวาสด้วย รุ่นที่ดูแลอยู่ตอนนี้ก็จะมีรุ่นมะลิจำปา และก็พระมหาเจดีย์ค่ะ อีกทั้งกระเป๋าที่บอกไปรุ่นมะลิและก็จำปานี่แหละ ที่ทุกคนได้คุ้นเคยกันดีนะคะ อันนี้ต้องอนุโมทนาบุญกับทุกท่านมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาร่วมทำบุญ สิ่งที่อยากจะมาเล่าวันนี้นอกเหนือจากว่ามาแนะนำตัวนะคะ จะมาเล่าอันนึงค่ะว่า วันนี้ค่ะสิ่งที่ทุกคนมาร่วมทำบุญเราได้ส่งต่อบุญนี้แล้วนะคะ ถามส่งต่อบุญในรูปแบบไหน ต้องบอกเลยค่ะว่าอย่างที่บอกไปว่าปาทำงานประชาสัมพันธ์เนาะปาก็เห็นว่าการประชาสัมพันธ์ของปาไปทั่วถึงบ้าง ไม่ทั่วถึงบ้าง นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าเราจะทำยังไงดีนะให้งานนี้มันไปได้ทั่วถึง ก็เลยกลับมาที่บทสรุปว่างั้นก็เพิ่มลำโพง ทีนี้เราก็หาลำโพงมาเพิ่มทั้งหมด2ตัวค่ะ ก็เลยได้เป็นลำโพงตัวนี้ตัวที่1นะคะ ก็จะเป็นยี่ห้อไอว่านะ ยี่ห้อไอว่าเป็นลำโพงสำหรับงานกลางแจ้งนะคะ คุณลักษณะพิเศษคือสามารถเชื่อมต่อกันโดยที่ไม่ต้องใช้สาย นะคะนำถวายท่าน ท่านก็บอกว่าโอ้มันดีมากเลยนะ ตัวเนี้ยพอมันมา2ตัวเนี่ยท่านจะเอาไปใช้งานตอนประทักษิณาที่พระมหาเจดีย์พระศรีมหาโพธิด้วย เพราะว่าถึงแม้ระบบเสียงจะมีนะคะ แต่ก็ ตอนที่ประทักษิณาระบบเสียงไม่ได้ถูกวางไว้ให้ใช้งานกับส่วนนี้ได้นะ ก็อยากส่งต่อบุญและโอกาสดีๆนี้นะคะ ให้กับทุกท่านเลยนะคะ ด้วยการที่นำเงินที่ทุกคนร่วมทำบุญนะคะ ในช่วงของผ้าป่าที่ผ่านมาเนี่ย นะคะ ที่มาร่วมซื้อเสื้อ ร่วมซื้อกระเป๋า แม้กระทั่งร่มนะคะ มาซื้อลำโพงตัวนี้ถวาย ก็อยากขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในการซื้อลำโพงถวายนะคะ ไว้ในธรรมสถานสวนธรรมรังสีอาริยเมตไตรโตพรหมรังสีนะคะ เพื่อใช้ในงานประชาสัมพันธ์และงานประกาศต่างๆนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยค่ะ